ฮะ กินอะไรเนี่ย
กินอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
กินอะไรเหม็นๆเนี่ย
กินปลาเค็มของนายเหรอ
ไม่ใช่หรอกไหนดูสิอ๋อพี่ฝน
อะไรอ่ะ
พี่ฝน
ฮะมีอะไรเหรอ
รู้สึกว่าพี่ฝนไปกินอะไรมาเนี่ยมันมีกลิ่นควันๆอยู่บนหัว
กินอะไรไม่เห็นจะมีอะไรไม่ได้กินอะไรเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่
ต้องเป็นหมูกระทะเมื่อวานแน่เลย
ฮะเออหมูกระทะเหรอ
บู
โบเป็นอะไรอ่ะโบ
โบก็บอกว่าเหม็นควันหมูกระทะเหมือนกัน
โอ้รู้แล้วผมพี่ฝนไง
อ้าวแล้วเมื่อวานไม่ได้สระผมเหรอ
ไม่ได้สาหลับไปก่อนน่ะ
โธ่อย่างนั้นพี่ฝนก็ไปสระผมซะเลยสิตอนเนี้ย
โห ให้สาเลยเหรอกำลังนั่งดูทีวีอยู่เพลินๆน่ะ
เดี๋ยวกดปุ่ม stop ไว้ให้
โอ้กดปุ่ม stop ได้ที่ไหนอันนี้เขาไลฟ์สดอยู่
เอาเขาไลฟ์สดกันอยู่เหรอ
เออก็ใช่อะสิ ไปสระผมก็ได้
ไปสระผมเลย
ใครๆก็ว่าเราเหม็นน่ะ
อ่ะก็แหงอยู่แล้วกินลอยมาเลย
เออก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่นาเมื่อวานฉันไปกินหมูกระทะกับพวกนายแล้วก็ลืมมันหลับไปเลยอ่ะ
เออดีนะพวกเราสระกันแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปสระผมก่อนก็แล้วกันนะ
ฮะนั่นอะไรอ่ะพี่ฝน
เอาก็ชุดอาบน้ำไง
ชุดอาบน้ำสตรอเบอรี่เนี่ยนะ
<laughs> ทำไมอ่ะก็ชุดอาบน้ำสตรอเบอรี่อย่างสวย
โอ้โหปุ๊กปิ๊กพี่ฝนเขาอาบน้ำด้วยชุดสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
โอ้ยน้ำอุ่นกำลังดีนะอืมยาสระผมกลิ่นนี้หอมหอมมาก
ว่าแต่ว่ายาสระผมของพวกนายเนี่ยเอาวางไว้ข้างบนหรือวางไว้ข้างล่างเนี่ย
อืมดีจังเลยดีจังเลยรู้สึกสดชื่นมากเลยอะ
พวกเราก็วางไว้ด้วยกันนั่นแหละนะ
ฮ่าค่อยยังชั่วหน่อยนึงอะนะ
เฮ้ยเอ๊ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วสระผมด้วย
อันนั้นพี่ฝนใช่ไหมเขาใส่หมวกครอบผมมาเหรอ
อะไรเหรอ
เฮ้ยฉันว่าไม่ใช่แล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
พูดอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยคนพวกนี้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไร เพิ่งจะสระผมมาเสร็จคงคิดว่าเราสวยแน่นอนเลย
ฉันว่าน่าจะหยิบผิดขวดแล้วแหละบู
มีอะไรเหรอ
โบ พี่ฝน
ฮะทำไมเหรอ
พี่ฝนเอายาสระผมใครไปสระ
ก็ยาสระผมที่วางไว้บนชั้นไง
มันมีสองขวดมันมีของปุ๊กปิ๊กกับโบแล้วก็ของเรานะ
เอาแล้วยังไงก็หอมดีอ่ะ
เออคือคือนี่นี่เอาหวีมาหวีให้ก่อนนะ
หวีทำไมผมพี่ฝนไม่ต้องหวีมันสลวยสวยเก๋อยู่แล้ว
คือพี่เอกพยายามที่จะช่วยเหลืออยู่เดี๋ยวก่อน
ช่วยอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เอ้ยแย่แล้วปุ๊กปิ๊ก
มีอะไรเนี่ย
ฉันว่าเละแน่เลยงานนี้
อะไรเละอ่ะ
ก็ผมพี่ฝนตอนเนี้ยดิ
ผมพี่ฝนทำไมอ่ะ
มันหวีไม่ไปไปดูในกระจกดิ
ดูในกระจกเหรอ
มานี่ตามมานี่
ทำไมมีอะไรกันแล้วก็ไม่พูดกันออกมา
เออฉันไม่รู้จะอธิบายเป็นตัวเลขยังไง
ตัวเลขอะไรของนาย
เออไปดูในกระจกดีกว่า
อ๋อดูก็ดู
โอ้
อะไรของพวกนายเนี่ย
ฉันน่ะนึกว่าไลออนคิง
ไล <laughs> ไลออนคิงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุตะ อะไรกันเนี่ย เออเออเออพี่เอก เออผมพี่ฝนนะเป็นไลออนคิงอ่ะ
เออพี่เอกว่าพี่ฝนน่าจะหยิบมาผิดขวดนะ
อ่ะผิดขวดอะไรเหรอยาสระผมเหรอ
เออยาสระผมของฉันนะดิ
เออเออทำยังไงดีอ่ะเอ
เอออย่าเพิ่งร้องไห้ไปเลยนะ
อ เออ เออเออเออแล้วฉันจะกลับมาสลวยสวยเก๋เหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพวกเรามาที่นี่กันก่อน
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าร้านทำผมอะ
ร้านทำผมเหรอ
อ๋อฉันก็อยากทำผมบ้างเหมือนกันนะ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับครับร้านทำผมประจำเมืองของเรานะครับยินดีให้บริการทุกท่านครับ
คือว่าเขาสระผมผิดอะครับ
เออคือว่าพวกเราใช้ยาสระผมของปุ๊กปิ๊กกับโบ้นะคะทำยังไงดีอ่ะ
เออช่วยดูให้หน่อยนะครับ
เออจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าอ่ะ
ทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กน้อยเดี๋ยวเชิญเข้าไปด้านในก่อนก็แล้วกันนะครับ
อ่าไม่ต้องกลัวไปหรอกพี่ฝนนี่เป็นร้านทำผมที่ดังที่สุดในเมืองอะนะ
เออนายเคยมาเหรอ
ฉันไม่เคยมาแต่ฉันเคยดูฮะ
เออเออ
อะไรของปุ๊กปิ๊กเนี่ย
เออเออจะทำยังไงอ่ะ
เอ้ยเอาไปนั่งพักกันก่อนดีกว่าข้างใน
เฮ้ย แต่จะว่าไปเฮ้ยที่นี่สวยอ่ะ
โอ้โหเครื่องมือทันสมัยมากเลยต้องยืดผมของพี่ฝนกลับมาได้เหมือนเดิมแน่นอน
เออผมทรงไลออนคิงของพี่ฝนจะต้องกลับมาเหมือนเดิม
แต่พี่เอกว่าแบบนี้มันก็ดูดีอยู่นะ
เดี๋ยวดูดีดูดีตรงไหนอ่ะ
ดูดิเห็นไหมตาเป็นประกายอย่างนี้ไลออนคิงชัด
เออ อ่าไลออนคิงแน่นอน
เออ
มาเร็วเข้า
แล้วเราไปนั่งรอตรงไหนได้ล่ะเนี่ย
เนี่ยพี่ฝนเห็นมีคนอยู่ข้างในอยู่นะ
มีใครอยู่อ่ะ
น่าจะเป็นช่างทำผมหรือเปล่า
เออตรงไหนอ่ะ
ข้างในนั่นไง
โหนี่ช่างทำผมเหรอครับ ใช่แล้วล่ะครับผมเป็นช่างทำผมในตำนานเชิญนั่งได้เลยนะครับจะเอาทรงอะไร คือว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดนะครับคนตัดอยู่ทางนู้น
ทางนี้ค่ะ
โอ้โอ้โหนี่ทรงแอฟโรนะสวยสวย
ฮะ ทรงอะไร
ทรงแอฟโรอเมริกันแอฟโรครับ
เออคือว่าคือว่าหนูไม่ได้อยากจะใช้ทรงนี้นะคะ
เออเดี๋ยวผมขอหวีดูก่อนนะครับ
อืมพอดีว่าเราไปเออเอออุตะเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอะ
อันนี้เป็นทรงใหม่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
ทรงใหม่กำลังฮิตเหรอคะ
งั้นทรงนี้ไหม
เออไม่เอาดีกว่าค่ะคือว่าอยากจะได้ทรงเดิมเพิ่มเติมคือสวยกว่ากว่าเดิมได้ไหมอะคะ
อ๋อได้ครับแต่ว่าทรงเดิมมาทรงอะไรเหรอ
จำไม่ได้อะปุ๊กปิ๊กทำไงดีอะ
อ่าฉันจะบอกยังไงดีเหมือนผมทรงนักเรียนนะครับ
เหมือนผมยาวๆธรรมดาค่ะ
ผมยาวๆเหรอแบบนี้ได้ไหม
ฮะอุตะ เออเออเหมือนฉันมีนี่ไว้อยู่บนหัวเลยอะ
อ่าทรงแรกเหมือนหอยหนึ่งตัวตอนนี้เหมือนหอยสองตัวประกบหัวเข้ามาเลย
<laughs> ฉันจะทำยังไงดีอะทีเนี้ย
อ๋อคุณลูกค้าไม่ถูกใจก็นั่งมาใหม่ได้นะครับ
ได้เหรอคะ
บู
คือว่าผมของของหนูเป็นผมยาวๆอะค่ะ
เอ่ออันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาในโทรศัพท์ให้ดูเป็นแบบนี้นะครับ
พี่เอกถ่ายรูปไปด้วยเหรอ
ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นิดหน่อย
โอ้จริงเหรอโอ้โชคดีจังเลย
เดี๋ยวรอนี่แล้วกันนะ
เออได้เลยได้เลย
เอาเชิญนั่งเลยครับอยากได้แบบนั้นก็ไม่บอกเดี๋ยวก่อนนะ
เออ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ
เดี๋ยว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 ผมหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนนี่ฟึบ
ฮะ ไม่ใช่อะค่ะเออเออ
อ๋อยังไม่เสร็จครับรีบลุกไปไหนกลับมาก่อน
อ่ะอ่ะ อ่ะไม่ใช่ทรงนี้เออเออ
นี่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 เดี๋ยวผมเอานี้ใส่ให้นะครับ
เออ ไม่ใช่ทรงนี้จริงๆนะคะเออเออ
โอ้รู้แล้วล่ะครับแต่ว่าทรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับเอา
อยู่ตรงไหนเหรอ
เอาคุณแมวออกไปก่อนได้ไหม
พวกปิ๊กนายขยับให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่
เฮ้อทรงไหนอะคะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมทำตรงนี้ก็ได้
อ่ะเออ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 หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมอีกอะ
สวยออกนะครับ
เออไม่ได้นะคะไม่ได้เออผมยาวๆอันสลวยสวยเก๋ของฉันเออเออเออ
แบบนี้ใช่หรือยังครับ
เออเอออันนี้ก็สวยดีนะ
เออนี่แหละครับทรงที่บอกตอนแรกนะครับ
เออแต่ว่าก็ไม่ใช่ทรงนี้นะคะ
เออยังไม่ใช่ครับยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะยาวยาวยาวเลยอะค่ะ
บูบูบูฉันออกให้ก็ได้
ปุ๊กปิ๊กนายออกมาตั้งนานฉันก็ได้แล้ว
เออเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับแบบนี้นะเอาละพร้อมแล้วนะครับพึบ
อ่า เฮ้ยเจิบเฮ้ยเฮ้ยทรงใหม่เหรอ เฮ้ย
ใช่ไหมครับ
เฮ้ยทรงนี้ก็สวยแต่ยังไม่ใช่อะค่ะ
อ๋อต้องเหมือนเดิมเป๊ะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะต้องขอเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสวยกว่าเดิมอะค่ะ
เพิ่มเติมน่าจะลำบากอยู่นะครับเดี๋ยวผมหาให้นะครับ
อืมหมุนไปเรื่อยๆเลยค่ะกดไปเรื่อยๆเออเดี๋ยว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 อันนี้อันนี้อันนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหมครับ
เย้ในที่สุดก็กลับมาเหมือนเดิมซะทีหนึ่งอะนะ
ดีใจด้วยนะพี่ฝน
โอ้ยเขายังชั่วหน่อยนึกว่าจะไม่ได้ทรงเดิมซะแล้วอ่ะ
โอ้ลูกค้าสบายใจทางเราก็ดีใจนะครับ
โอ้ยเก่งมากเลยนะคะช่างทำผมในเมืองนี้อ่ะ
<laughs> ว่าแต่ว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมล่ะครับ
อืมงั้นเอาอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กกับโบอาบน้ำเลยไหม
ตอนนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่ฝน
ฮะ
ลองเปลี่ยนสีผมกัน
เปลี่ยนสีผมเหรอ
อืมสีผมอะไรดีล่ะครับ
อืมเปลี่ยนสีผมโอ้ไหนลองดูก่อนดีกว่า
เออพี่เอกอยากลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรดูมั่งอะ
อ๋อจริงเหรอ
ลองดูได้ไหมอะ
อืมก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโบกับปุ๊กปิ๊กไปอาบน้ำก่อนดีไหมอ่ะ
โอ้ได้ครับผมทำพร้อมกันได้หมดแล้วครับผมเก่งใช่ครับผมเก่ง
จริงเหรอคะ เออโบปุ๊กปิ๊กนายอย่าดื้อนะนี่เรามาที่ร้านนะรู้หรือเปล่า
ฉันขอแค่อาบน้ำธรรมดาอย่างอื่นฉันไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ฮะฉันกลัว
นายไม่ลองเปลี่ยนสีขนดูมั่งเหรอ
ฉันเห็นกรรไกรแล้วฉันกลัวชะมัดเลย
กลัวเรื่องอะไรเขาก็ทำปกติของเขาเขาเป็นช่างทำผมอ่ะ
โอ้เชิญลงมานอนตรงนี้ได้เลยนะเจ้าแมวและเจ้าหมาน้อย
เอาไปโบไปอาบน้ำก่อนรอพี่ฝนนะแช่น้ำเอาไว้นะรับรองสบายตัวแน่นอน
บู
เห็นไหมโบน่ารักอ่ะ
เอาละครับ ต่อไปคุณลูกค้าจะเปลี่ยนสีผมใช่ไหมครับ
เอาพี่เอกก่อนเลย
เอาสีอะไรดีนะ
สีเขียว
สีเขียว สีฟ้า
อ่า
สีแดงลองให้หมดเลยได้ไหมครับ
สีเขียวอ่ะ
โอ้โห โห ยังไม่ทันทำผม ผมก็เงาขนาดนี้เลยเหรอ
เงาแล้วเหรอ
เงาแล้วเมื่อกี้เงาวิ้งเลย
อืม จริงเหรอพี่ฝนคิดว่ามันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ
อ่าเหมือนเดิมเลย
โอ้ ร้อนไปหน่อยเนี่ย
ลองเปลี่ยนสีผมไหนอะขวดยาเปลี่ยนสีผมอยู่ไหนอะ
เออ ต้องหนีบผมก่อนนะครับ
ต้องหนีบก่อนแล้วคะนี่ข้ามขั้นตอนหรือเปล่า
ต้องหนีบก่อน เพราะว่าถ้าหนีบไม่เรียบเนี่ยเดี๋ยวสีไม่ติด
<laughs> มันใช่ที่ไหนแล้ววะโธ่
โอ้ เชื่อผมเถอะครับ ผมเป็นช่างตัดผมสไตล์ hairdo นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงเห็นไหม
เฮ้ยเปลี่ยนสีได้จริงอะ
โอ้โห เป็นสีแดงแล้วหน้าตาแปลกๆนะเนี่ย
ฮะสีแดงอันนี้ยังไม่ค่อยแป๋นแป๋นเท่าไหร่อะพี่ฝนต้องมีสีแดงแป๋นแป๋นมากกว่าเดิม
นี่สีเขียว โอ
เฮ้ย เห้มือนเป็นแมลงวันหัวเขียวเลย
โอ้ เขียวเกินไป เอ้ย สีอะไรดีอะ
มันลองสีเขียวนี้ไหมอ่ะ
เฮ้ย เขียวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
เออเขียวนี้ก็เขียวสะท้อนแสงดีอ่ะ
เออ ดูเท่ดีอะ
อ่าใช่ใช่ดูเท่ดีนะเนี่ย
เออ ลูกค้าดีใจผมก็ดีใจนะครับ โอ้ จะถือเครื่องหนีบไว้ทำไมเนี่ยฉันเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเราลองสีชมพูมั่งโอ้
ดีใจไหมล่ะครับ
โห สีชมพูสวยมาก
อ้าว แล้วทำไมเอาสีแดงล่ะครับ
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนจำไม่ได้
เฮ้ย งั้นผมก็เปลี่ยนกลับดีกว่าครับ
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเดิมก็แล้วกันนะคะ
โอ้โห คุณลูกค้านี่ อื้อหือ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ
ทำไมอ่ะก็สวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสวยกว่าเดิม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเก็บตังค์เพิ่ม
อ่าไม่เป็นไรค่ะพวกเราตังเยอะเหลือ
จริงเหรอพี่ฝน
มาปุ๊กปิ๊กกับโบ้เรียบร้อยแล้วผมของฉันกลับมาเหมือนเดิมแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
อ๋อ ฉันกำลังแช่น้ำอุ่นสนุกอยู่เลยอ่ะ
มาเร็วเข้ากลับบ้านกันเถอะได้เวลาแล้ว
อ๋อ ไปก็ได้โถเอ้ย มา
เฮ้ยวันนี้สนุกมากเลยนะเนี่ย
มานี่เร็วโบ โอ้ นี่บริการพิเศษนะครับ เป่าผมสุนัขให้ด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ก็แล้วกันเนอะ
โอ้ ขอบคุณครับ